สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ แล้วก็ต้อง TikTok นะครับ ช้างเผือกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณ สูงนะครับ พระดังนะครับ จากกทมนะครับ นั่นคือพระสมเด็จโตวัดระฆัง วังหน้านะครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับ เป็นพระที่ สมเด็จโตได้ผู้สร้างนะครับ164 พิมพ์ แจกไปกุนู้นกุนี้นะครับ เช่นกุ บางขุนพรหมนะครับ กุวังหน้านะครับ แล้วก็ที่อื่นนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ในเรื่องการแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เป็นพระที่ ประชาชนครับ โดยทั่วไปครับเซียนครับ เป็นใฝ่ฝันหานะครับ แล้วก็คนทั่วไปนิยมคล้องกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ จึงเลยวันนี้นะครับนำพระพุทธคุณดีนะครับ สมเด็จโตนะครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับครูวังหน้านะครับ ซึ่งเยื้องอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของวัดระฆังนะครับ แอดมินเคยไปมาแล้วนะครับ วัดระฆังแต่ไม่ได้ข้ามไปวัด พระแก้วนะครับ วังหน้านะครับ ตอนนั้นไปนะครับปนมัสการหลวงพ่อโตนะครับพรหมรังสีนะครับ ที่วัดนะครับ ในช่วงตรุษจีนนะครับ คนเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ครับมันดูเนื้อนะครับของพระสมเด็จนะครับ อันนี้ได้มาราคาย่อมเยานะครับ ซื้อนะครับ บางคนบอกว่า ครับบางคนนะครับ ดูไม่เป็นนะ เราดูเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับ ครับดูเนื้อนะครับ จำนวนการสร้างผมไม่รู้นะครับ ขออภัยนะครับ ครับพระแท้นะครับสวดทรงองค์เอวนะครับ ต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ว่ามีไหมมีนะครับ นี้ครับ มีการพักกดกลางวันกลางคืนนะครับ พระกดกลางวันจะนั่นนะครับ หนึบนุ่มนะครับ ไม่เละนะครับน่าจะไม่เละนะครับ ส่วนคืนนั้นครับ เป็นพระที่เขาเรียกว่า ปั๊มเสร็จก็ เอาไปใส่กุเลยนะครับ พูดผิดยังขออภัยด้วยนะครับ ครับ ชิดดีนะครับฐานนะครับ ช่างไม้ก้อนนะครับ การกดนะครับนี่ครับการกดของพระ จะเหลือไว้ขอบนะครับ ขอบข้างนะครับดูขอบข้างได้ครับ เหลือไว้นะครับ จะเห็นรอยนะครับ เม็ดเขียวเม็ดขาวกันนะ แดงนะครับ ส่วนผสมนะครับ พระเนื้อ เหลือขอบข้างนะครับกด นะครับขอบชิดขอบข้างนะครับ หากคนดูพระไม่เป็นก็บอกว่าเทอยู่เลยนะครับ นี่ทางนี้ก็มีนะครับ รอยกดของช่างนะครับ กดไม่ลึกนะครับพระ ถ้าไหนส่วนเกินก็เห็นนะครับรอยขอบนะครับ นี่ยังเห็นเลยครับ ชัดเจนนะครับ ยังเห็นขอบ ที่เขา กดนะครับ พระ บางทีก็กดลึกนะครับ เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดขาว ที่เขาสรรหากันนะครับ ความหนึบนุ่นครับ ส่วนผสมจาก กล้วยนะครับ ของเนื้อพระนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ อีกหนึ่งพิมพ์ครับของพระสมเด็จที่หายากนะครับ ฝากครูไว้ที่วัดพระแก้ววังหน้านะครับ เนื้อนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เต็มไม่หมดนะครับเม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับ พระแทบสมบูรณ์นะครับองค์นี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้625แล้วครับคนผู้ติดตามนะครับ ไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่มีการล่วง เลยละเลอะ ครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ